สวัสดีจ้า วันนี้มากินทุเรียนด้วยกันกับบราวนี่นะคะ วันนี้แม่ไปตลาดมาได้ทุเรียนมาหนึ่งลูก เขาชอบกินมากเลยค่ะ แต่ว่าแม่ไม่ได้ให้เขากินเยอะนะคะ เพราะว่าขนาดคนกินยังมีผลกระทบเลย ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผลอะไรกับสุนัขหรือเปล่านะคะ แต่แม่ก็ไม่ได้ให้เขาทานเยอะ ดูหน้าตาอยากกินมากแล้วค่ะ ดูดูดูทุกคนดู ทุเรียนก็หวานดีนะคะ เจ้าบราวนี่นี่จ้องไม่ละสายตาเลย อยากกินมากละสิ เดี๋ยวแม่ป้อนให้ บราวนี่เป็นสุนัขพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกนะคะ ตอนนี้เขาอายุเกือบจะสองขวบแล้ว เป็นหมาที่ขี้ร้อนมาก ทุกวันที่แม่ออกไปทำงาน แม่จะต้องออกไปทำงานทุกวัน ช่วงบ่ายๆที่อากาศร้อนเขาจะออกมาเล่นน้ำคนเดียว แล้วก็จะแช่น้ำอยู่นั่นทั้งวัน อ่ะ ไม่ใช่ทั้งวันสิ ทั้งบ่ายเลย แต่เขาจะรู้จักเวลามาก ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้รู้ดูนาฬิกาไม่เป็น แต่ว่าพอถึงเวลาแม่จะเลิกงานเนี่ย แม่เลิกงานสี่โมงครึ่งนะคะ ใกล้จะสี่โมงครึ่งเขาจะมานั่งคอยอยู่หน้าประตู นั่งชะเง้อชะแงอยู่นั่น จนกว่าแม่จะกลับมาบ้าน บางทีตอนแม่ทำงานแม่ก็จะแอบดูเขาผ่านกล้องวงจรปิดที่บ้านอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีใครอยู่กับเขาเลย น่าสงสารมากๆเลย อุ๊ย ลืมดูเวลาเลย เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อแล้ว บราวนี่ขอไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ